สวัสดีครับ วันนี้เราพามาแอ่วกาดชุมชนวิถีเกษตรหนองมะจับนะครับ หรือง่ายๆก็กาดบายพาสหนองมะจับนั่นเองนะครับ อยู่ตรงไหนก็คือแยกบายพาสไปปลายแม่แตงพร้าวนั่นเองนะครับ กาดนี้อยู่ริมน้ำเลยครับ สวยงามมากเลย ใครเดินมาเที่ยวชมนะครับ กาดมีทุกวันเสาร์ครับ ตั้งแต่ แปดโมงถึง สิบแปดนาฬิกาตอนเย็นเลยนะครับ กาดทั้งวันครับ เรามาเดินเลือกชมสินค้า ในชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นชาวบ้านเอามาขายนะครับ พืชผักต่างๆ แปลกๆ ที่เราหากินยากนะครับ รับรองมาหาทานที่นี่ได้เลย แล้วก็ยังมีสินค้าพื้นเมือง ท้องถิ่นต่างๆ ที่เราอยากทานราคาไม่แพงครับ ห้า บาท สิบ บาทมีหมดเลยครับ แล้วบรรจุภัณฑ์ของสินค้าที่นี่นะครับ ก็จะพยายามเน้นนะครับ ให้ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติเช่นใบตองนะครับ หรือถุงหิ้วเนี่ยลดการใช้ถุงพลาสติกครับ ใช้ถุงกระดาษแทนค้ามากมายหลากหลายครับ แวะมาเที่ยวชมกันนะครับ ที่นี่มีทีเด็ดด้วยครับ มีสล้อซอซึงบรรเลงตลอด ทั้งวันเลยนะครับ นี่ครับ ทุกสิบ ตอน สิบโมงเช้าแล้วก็ตอนบ่ายสองนะครับ แม่ค้าก็จะออกมาเต้นฟ้อนรำให้เราดูอย่างนี้เลย คุ้นนะครับ เหมือนไป เอ็ม เค เลยนะครับ ไว้แวะมาเที่ยวกันนะครับ กาดบายพาสหนองมะจับครับ วิถีเกษตรชุมชนพัฒนาชุมชนยั่งยืน มาอุดหนุนกันนะครับ